สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กระเติงหาทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เข้าป่าหาเห็ดก่อแดงเห็ดน้ำหมอกน้ำเหมยเนาะ
<laughs> จะสิเฮ็ดหยังเนาะจ้าฝนตกอยู่มื้อนี้
ครับน้ำหมอกน้ำเหมยตัวฝนตกตัวครับ
จ้าฝนตกพอซุ่มๆเนาะมาเข้าป่าอยู่บ้านเฮาบ่ตก
ครับ อากาศตอนเช้าก็เริ่มเย็นๆละเนาะ
จ้าไป
ครับ
ไปชมมาสาวแนทเบาใส่มื้อนี้สิมานเฮ็ดบ่
ครับ ครับผม เจอแล้วครับจีสองดอก
นั่น เห็นบ่ป่าสูงจังว่า มื้อนี้ลืมมีดเด้อจ้ะ
ครับ
มาหาทั่วกระเป๋าทั่วรถก็บ่มีเนาะ ดีตัวมีดนี่ติดในกระเป๋าอยู่ อีกดอกนึง
ครับ อืม
อ๋อ ตอนนี้สะอึก สองดอกเด้อ เจอแล้ว
มันจีเนาะ
จ้ะ
จีนี่นะครับ
จุ่มยังงามเลย
ครับ นี่จูมเดียวครับ จูมมะ
นี่ออกเข้าไปเห็นอย่างไงเลยเนาะนี่อันนี้เห็นไว้แต่สองมือทีเดียวตัวนี้
ครับ
บ่ใหญ่ มันนี่ดีเนาะหนาบ่แตก
ครับ
ปานใด
เจอตะไคร้ครับ
ยางมาเจอตะไคร่อันนี้ผู้นั่นดอกนั่นเน่าถึง ป้าคือสาบหอมค่ะแท้
สาบที่มันเน่าเนาะ
ป้าเจอสินำหาพอแต่ละดอกได้จ้ะมื้อนี้ อุ้ยบ้าใส่
โอ้
อุ้ยสี่ดอก
หนึ่งสองสาม สี่ อืม
ดีตัวเป็นจุ่มกับมีเนาะ
สี่พี่น้อง สี่พี่น้องละ
ตัวนี้เอื่อยหมูอ่ะออกก่อนหมู
ครับ <laughs> เอ้ย พาละดอกครับ
หนึ่งดอกงามอยู่
ครับ พอมีหมูก็ มีหมูไหม มีครับ
สองดอกบ่ใช่
นี่มีดปาดขาเห็ดคือหน่อยหนึ่ง
<laughs> ลืมกันคักกันมาเนาะ
ดอกครับ สแนทปะ กี่ดอกสแนท
ดอกนึง
โอ้เหมาะครับ
ดาวกระจายเลย ออกอยู่มองแห้งแห้งเนาะ
ครับ ดอกนี้เขาไปนึ่ง กินแต่ว่าหวานเนาะ
โอ้ย หวานเนาะ
ครับ
จ้ะ นี่ดิดิ
อืม
นี่ดอกนึงอยู่จ้าเนี่ย
เดียวอยู่เนาะ
ดีตัวเป็นดอกจูบเนาะ โอ้
ดาวกระจายเลยครับ
ย แผนที่ยังเนี่ย หนังนอนี่
<laughs>
<laughs> งามบ่แต่มันก็งามเป็นดอกใหม่ไปอีกแบบเลยเนาะ
ครับ
สีขาว
คุณครับจีเนี่ย
แผนที่ประเทศไทยได้นี่นะ ช่วงนี้เป็นจุ่ม
ครับ
จุ่มเนาะ
อืม
จุ่มจ้า
ทำไมปกกับแตกแล้วเนาะ
จ้า
แดดจังๆเลยครับ สแนทลองพาบกครับ มันหน่วยในมันจะงามกว่า งามกว่าสแนท
เม็ดใหญ่เด้อล่ะ
อืม อ้วนๆอยู่เนาะ
จ้า
อืม
เม็ดน้อยก็เต็มดีอยู่นี่
ครับ
เริ่มติดกันแล้วเนาะ
ครับ
ไปไปหาเห็ดต่อ
ไปหาเห็ดกันต่อครับ อืมดอกขังครับ ครับ ไปกัดน้ำพริกเนาะ รสชาติมันจะฝาดฝาดครับ ฝาดฝาดหวานหวานหน่อยๆ ครับ สี
ฝน ฝนกำลังตกใหม่เนาะมันต้องเจอแดดแดดก่อนเดี๋ยวนี้มันคืนฝนตก
ครับ
สิออกใหม่เนาะ มือแน่มากก็ออกหลายมือแน่มากก็ออกหน่อยเนาะ
อืมดอกนี้ครับ
นั่นวันนั้นมาบ่เห็นเลยเนาะจี ออกไว้บ้านไว้จ้ะเนี่ย
แบบนี้หนึ่งจูม ดอกครับ หอมนี่ดอกเดียวเนาะ โอ้
อ่าดอกใหญ่คัก นี่แม่ดอกบ่แตกหอม
มันเป็นไงวะ
ออกมาออกมานั่น
ใต้คอนโอ้ขา
จ้ะ
นี่ไหน ดอกบาน
ได้บ่บ้านนี่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะแข็งอยู่เนาะ
ครับ นี่ดอกจูม จูมงามๆเลย
เดี๋ยวลุ้นนำกันมื้อใหม่เนาะฝนตกสิออกอีกหลายบ่
สอง ครับ
ดินเปียกเนาะ ฝนตกอยู่ป่าเด้อจ้าอยู่บ้านบ่ตก
นะครับ
มาตามมา มาอีกโคมหนึ่งโคมหนึ่งอยู่สี่โคมผิวอยู่พุ่น
<laughs>
คนละโคมจะข้างกัน มีดอกหน่อยเพิ่นนี่ไง
อืม
เป็นจุ่มหน่อย อันนี้เป็นได้แดดเสา
จูมใหญ่ๆแค่นั้นเนาะ
หน้าแดดเลี่ยหนาเพิ่นนั่นนี่
อืม อืม
โอ้ย
อืม
อยู่บ้าน
แอบอยู่นี่
ไงคะแก้
โอ
มีดมาบ่ใช่
เต็มกระตาพอดีเนาะ เปียกก่อนผ่านแมง
โอ
โอ้
ยจ้ะมึง
้
ยังมีดอกใหญ่ให้เราเก็บอยู่
โอ้ แกงหวานอยู่ครับนี่
เนาะขาวงามจ้ะ
ครับ
เต็มตาพอดี
สานะเขา แรกเก็บมาหมื่นถึงนี่กันเนาะ
เจ้า
ครับ
จะได้ค่อย
หมื่น
ออกไป ตัดเขามาแล้วเนาะเก็บบบกก่อน
ครับ หมื่นที่มันหล่นเนาะมันเปลือกมัน นี่แหละร่อนแล้วเนาะ
น้องบาวเขาไปไหนบุจ้ะตอนแรกเรามาถาเนาะ
สองบาวเข้าไปทางไหน ครับ
มากับน้องเพิ่นคือเก่าแหละจ้ะแต่ว่าเขาแยกกันไปเนาะ
ครับ
เขาไปข้างในคุณ
ครับ
ตอนแรกบาวใส่สิมานางเก็บโบถา
<laughs>
ปีนเขาประมาณอีกสามลูกมันเขาเขาไป
ครับขึ้นไปสูงอยู่ครับ
มันลงไปเรื่อยๆนะจ๊ะมากลับขึ้นมา
ครับ เก็บบกล้อเนาะ
เก็บโบถากัน
ครับ นี่ครับ ของบกอยู่บนครับ ได้เก็บแต่ละต้นครับ โดนเฉพาะมีเก็บอยู่ครับ ครับนี่ต้น ต้นใหญ่ขนาดครับนี่ สูง ครับ โอ้ป่านี่มีเป็นหลายสิบต้นนะสาเนตเนาะ
เอาไปพอบ่หมดเนาะ
ครับ หลายต้นขนาด
เก็บไปได้เท่าละหน่อย
ครับ
นับไปหลายบ่ได้แต่มันหนัก
ป่านี่มีหลายสิบต้นครับ ต้นน้อยต้นใหญ่ครับ ถามให้ไก่ครับเนาะต้องเอาไปคำน้อยคำน้อยครับ
ไปได้คนละครึ่งถุง
ครับ
หิวไปกันเนาะจ้ะ
ครับมันโดนนี่ครับนี่ เม็ดจะเหมาะจะเหมาะครับ บางเม็ดบางต้นก็ผ่ายากเนาะสแนท
มันแล้วแต่ตุ่น
ครับแล้วแต่ต้นครับ ต้นนี้ลองผ่าไว้แล้วครับผ่าง่ายเปลือกบางครับ บกแต่ละต้นก็เหมือนกันเนาะ ผ่าง่ายผ่ายากครับ เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ก็มีเนาะ
มันตุ่นลงลง
ครับ นี่ครับ เม็ดใหญ่ เก็บไว้บาง บางส่วนมันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะสแนท
ค่ะ
เอาไปแต่ก้อนแล้วเนาะ เริ่มพาได้แหมสักอาทิตย์หน้าเริ่มพาแล้วครับ
ตอนนี้ก็ผ้าไว้ได้เติบอยู่
ครับ ก็เริ่มพากันไปเรื่อยๆแล้วเนาะ ครับ เลือกแกนที่มันแห้งๆครับ พาก่อน แกนที่มันแห้งเอาตากไว้ก่อนครับ ต้นนี้ หมูปลายังมามากินแต่เนาะ มันเปียก
ยัง
ครับ
ยังมีเยอะเลือกได้อยู่
กับ ปลามันกว้างมีหลายต้นครับ หมูปลาเขาเลือกกิน <laughs> ครับ
คนท่านกับท่าน
ครับ
นี่ก็ข้าวดิ ข้างในไม่ได้เป็นกล่องที่มันกิน
อืมครับ
มันกินแบบเป็นกล่องเนาะมันบ่ได้กิน
กองที่มันร่อนแล้วเนาะที่งัวมันขายไว้ครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดก็ห่างๆแล้วเนาะสนะ เป็นวันสองวันเขามาเก็บเนาะ
จ้า
ปลาใหญ่ครับ
ก็พ่อมีให้ได้เก็บอยู่ดอกห่างๆ
พอได้เก็บเรื่อยๆครับห่างๆเห็ดบดบ่เคยมีครับทางเชียงใหม่เนาะ
แบ่งๆ
ปลาทางนี้บ่เคยมีเห็ดบดเห็ดลมเห็ด เห็ดลมเนาะ ทางเหนือเป็นห้องเห็ดลมครับ ทางใต้ทางบ้านสแนทห้องเห็ดบด เห็ดกระด้างเนาะ ถ้าแข็งมาเป็นเห็ดกระด้าง เก็บขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ออกจากป่า
บนดอยมาแล้วโอ
โอ้มันหมานงามค่ะ
้
หมานอยู่
แถวพี่เตตุ้มเลย
หมานอยู่เฮ้ย
อยู่ทางข้างในจุ่มเนาะ
โอ้ยข้างล่างนี่สิบาน
อืม ให้จูมโอ้
ข้างล่างบานข้างจุ่ม
โอ้
นี่เขาเอื่อย
ครับ
โอ้ยดอกนี่ไหม
<laughs> ดอก
<laughs>
ดอกใหญ่เลย
ใหญ่ค่ะ
นี่ นี่บกครับ
โอ้ยมามาสิหิวซอยเลย
บก
อืมเดี๋ยวแบ่งถุงกันก่อน
เดี๋ยวแบ่งกัน
ต้องขูดก่อน
นี่ครับ
อ่ะบาใส่เขาก็จะ รู้ผลงานแล้วนี่
ครับผม
เฮ็ดเขาก็งามคักเนาะ
ครับผม
ทั้งสองบาวนำ
ครับ
อ่าเธอเต็มตาใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยเมื่อยแห้งเลย
<laughs> มวย
แดดร้อนนี่หลี
นี่ นี่ครับ
ค่ะ
โอ้เราก็ได้ดอกบานดอกจูมเนาะ สองเบาไปไกลครับก็ได้อยู่อ่อนแข้งอ่อนขาหน่อย
โอ้ไปไกล
แม่นครับผม
ครับมือแข้งมือขา
นี่ล่ะเก็บบักบกหาจนได้เต็มผียังบ่ลงมากันจะเถื่อเนาะ
เอ้ามาจังได๋ก็มาแล้วนะเอ้ย
ครับผม ครับ
มันมาแล้ว
ไป ครับสำหรับคลิปนี้เขาขอพี่บ้านพี่จองก่อนเนอะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมครับวันนี้ลาปีแล้วน้องพี่บ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ช่วยกันเอาบกพิกเนอร์ของเบา
แบ่งแบ่งถุงก่อน
อ่าเก็บอยู่ต้น